อัจฉริยะจ่อเอาผิดปมไม่เสียภาษีพรีมายา อัจฉริยะยอมรับว่าหากจะเอาผิดข้อหาฉ้อโกงประชาชนกับเมพรีมายาและเครือข่ายถือว่าเป็นเรื่องยากพอสมควร เพราะมูลค่าความเสียหายต่อคนน้อย สาเหตุที่ผู้เสียหายแต่ละคนเสียหายน้อย นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมบอกว่าเป็นเพราะการลงทุนเป็นลักษณะการซื้อสินค้าราคาหลักพันบาท ซึ่งเมื่อลงทุนไปส่วนหนึ่งไม่ได้กำไรก็หยุด และมองว่ากลุ่มผู้เสียหายคงไม่อยากเสียเวลาในการดำเนินคดี แต่ก็ชี้ช่องว่าไม่ได้หมายความว่าจะเอาผิดข้อหาอื่นไม่ได้ นายอัจฉริยะบอกว่าจะต้องไล่ดูเรื่องการหลีกเลี่ยงการเสียภาษีเพราะพบข้อมูลว่ามีพฤติกรรมเข้าข่ายไม่เสียภาษี เมื่อถามว่ารู้ได้อย่างไร นายอัจฉริยะบอกว่าตรวจสอบแล้วพบว่าทั้ง 11 คนไม่เสียภาษีเลย หรือบางคนเสียแค่บางส่วนยืนยันว่ามีหลักฐานเอาผิดได้ ส่วนนายสิทธานสรรเสริญแฟนของเมพรีมายา ที่หลายคนบอกว่าไม่ถูกดำเนินคดีใดๆ นายอัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน เพราะมีอีก 6 ข้อหาที่ยื่นร้องไปแล้วโดยเฉพาะเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์และโพสต์ภาพลงในโซเชียลมีเดีย ส่วนเรื่องการฟอกเงินเป็นสเต็ปถัดไปที่จะดำเนินการ ชูวิทย์ยกสุภาษิตแนนน็อตกองสลากพลัสหลังเจอเรื่องมาเยือนไม่รู้ตัว กลายเป็นประเด็นที่ต้องเกาะติดหลังจากที่เมื่อช่วงเช้า เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI เข้าตรวจค้นสำนักงานบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดหรือกองสลากพลัส เนื่องจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร้องเรียนว่ามีการขายสลากเกินราคา ซึ่งกรณีดังกล่าวนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตกองสลากพลัสได้แถลงโดยระบุว่าไม่มีการจำหน่ายสลากเกินราคาตามที่ถูกกล่าวหาพร้อมมองว่าการบุกเข้าตรวจค้นทางเจ้าหน้าที่สามารถทำหนังสือถึงทางบริษัทได้ไม่ต้องบุกมาตรวจค้นดังกล่าว โดยการนี้น็อตกองสลากพลัสถูก DSI ออกหมายเรียกให้เข้าปากคำเนื่องจากพบข้อมูล ว่าขบวนการฟอกเงิน ที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้มีการเบิกถอนเงินและนำเข้าบัญชีให้บุคคลอื่นหลายสิบล้าน ซึ่งหนึ่งในรายชื่อคือน็อตกองสลากพลัส ล่าสุดนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองผู้ที่ออกมาเปิดโปงขบวนการกลุ่มทุนจีนเทาเครือข่ายตู้ห่าว โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กพร้อมยกสุภาษิตและน็อตกองสลากพลัสโดยระบุว่า ความซวยของน็อตกองสลากพลัส นายลอ ลูกชายจ่ามอ นายบ่อนใหญ่ ย่านปิ่นเกล้า ทำเว็บพนันออนไลน์ ร่วมกับนายอ ชื่อเล่นเฟย หลานชายจ่ามอ อีกเหมือนกันเท่ากับลอกับอ ทำงานเป็นธุรกิจครอบครัว ในภาพเป็นกลุ่มลูกน้องของลอ ที่รับคำสั่งให้ไปหวดทำร้ายบัญชีม้า แบบไม่ยั้ง เพราะดันไปอมเงิน ใครคิดจะเปิดบัญชีม้า ดูไว้ให้ดี ไม่เจ็บตัวก็เสี่ยงติดคุก ได้เงินหลักร้อย พอเห็นเงินเข้ามากก็โลภคลื่นสมอง คดีทำร้ายบัญชีม้าไปถึงมือ DSI สืบสาวราวเรื่อง โยงเส้นเงินไปมา ดันมีเส้นเงินเป็นคนแคชเชียร์ เช็คจ่ายไปให้น็อตกองสลากพลัส 2 ฉบับ รวม 53 ล้านบาท DSI เลยตั้งแท่นคดีเลขที่ 288/65 เมื่อวันก่อนเพิ่งเรียกตัวน็อตให้ไปชี้แจง ที่มาของเงินเป็นความซวยยกที่ 1 แต่เรื่องยังไม่จบกลับลุกลามเหมือนไฟไหม้ป่า DSI สืบเส้นทางการเงินต่อ ไปเจอเส้นเงินจากทุนไทยเทาอีก 39 เส้น รวม 1,090 ล้าน แถมบางเส้นมาจากเจ้าของเว็บพนันรายใหญ่ที่หนีไปเสวยสุขอยู่อังกฤษ ซื้อโรงแรมแถวเคนซิงตัน กลางกรุงลอนดอน จนต้องตั้งเป็นคดีใหม่อีกคดี เลขที่ 6/66 ความซวยยกที่ 2 เท่านั้นยังไม่พอตำรวจเกิดขยันขึ้นมากระทันหัน เมื่อเช้าสนธิกำลังไปบุกออฟฟิศกองสลากพลัส ข้อหาขายลอตเตอรี่เกินราคา เอาเปรียบผู้บริโภค เข้าไปอีก ซวยซ้ำซ้อนยกที่ 3 ต้องเข้าสุภาษิตชูวิทย์ อยู่ให้เป็น เย็นให้พอรอให้ได้ หากอยู่เมืองไทยแล้ว เย็นไม่พอรอไม่ได้ ล้วนมีเรื่องเดือดร้อนไม่หยุดหย่อน ตามมาเป็นพรวน ความสุขต้องออกไปค้นหา แต่ความซวยมันมาเยือนโดยไม่รู้ตัว เรื่องแบบนี้ผมผ่านมาหมดแล้ว น็อตกองสลากพลัส ชี้แจงที่มายอดเงิน 53 ล้าน รับโอนจากผู้ต้องหาคดีฟอกเงิน นายพันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์หรือน็อตกองสลากพลัส แถลงข่าวถึงกรณีเข้าพบเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ตามหมายเรียก หลังมีรายชื่อรับเงินจากผู้ต้องหาขบวนการฟอกเงิน น็อตกองสลากพลัสเปิดเผยว่า วันนี้เข้าไปชี้แจง ถึงที่มาของเงินที่โอนเข้าบัญชีส่วนตัว ทั้งหมด 2 ยอด คือ 42,381,030 บาท และ 11,207,680 บาท เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม ปี 64 เรียกได้ว่าเป็นความบังเอิญเพราะเป็นเงินของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยเรื่องมีอยู่ว่าเดือนสิงหาคมตนต้องการเงินทุน จึงมีคนแนะนำให้รู้จักกับนายอ ขณะนั้นทราบเพียงว่านายอ เป็นคนธรรมดา ไม่มีสีและสนใจ การขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในแพลตฟอร์มของตน แต่อยากรู้และอยากทดลองกระบวนการ การขึ้นรางวัล จึงได้ออกหนังสือมอบอำนาจให้นายอ ไปขึ้นเงินรางวัล โดยได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลของผู้ที่ถูกรางวัลกับกองสลากพลัสจำนวน 10,000 ใบ ไปขึ้นเงิน จากนั้นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ออกเช็คจำนวน 2 ใบ ยอดดังกล่าวรวมกว่า 53 ล้านบาท นายอก็โอนเงินเข้าบัญชีตน น็อตกองสลากพลัสยืนยันว่าได้พบนายอเพียงแค่ครั้งเดียว เพราะนายอต้องการที่จะเป็นหุ้นส่วน แต่ตนเองต้องการเพียงเงินกู้เพื่อนำลงทุน จึงแยกย้ายกัน กระทั่งนายอเข้าไปพัวพันกับคดีที่ทาง DSI กำลังขยายผลอยู่ และเมื่อสืบข้อมูลจึงพบเส้นทางการเงินที่เข้ามาถึงบัญชีของตนเอง จึงได้ออกหมายเรียกให้เข้าไปชี้แจง ยอมรับว่าไม่ได้ตรวจสอบประวัติของนายอ เพราะตนเองก็เป็นแค่คนปกติ จึงไม่สามารถไปตรวจสอบใครได้ ยอมรับว่าโง่และผิดพลาดที่ไม่ตรวจสอบผู้ร่วมทุนก่อน วันนี้จึงได้นำหลักฐานสำคัญเข้าไปชี้แจงเช่น เส้นทางการเงิน หนังสือมอบอำนาจ สลิปโอนเงิน เช็คที่ออกจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หลังจากนี้ประมาณ 2 สัปดาห์จะเข้าพบพนักงานสอบสวนอีกครั้ง นอกจากนี้ DSI ยังขอตรวจสอบข้อมูลเส้นทางการเงินในบัญชีของตนเองเพิ่มเติมอีกกว่า 39 รายการ รวมกว่า 1,030 ล้านบาท ส่วนใหญ่จะเป็นเงินส่วนตัว และเป็นเงินที่โอนเข้าออกกับบริษัท เพื่อทำธุรกิจ แต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะสามารถชี้แจงเงินที่มาได้ พร้อมย้ำว่าขณะนี้เป็นเพียงพยานในคดี ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาและในวันที่ 16 มกราคมนี้ อธิบดี DSI จะเข้ามาตรวจสอบคลังที่ใช้ในการเก็บสลากกินแบ่งรัฐบาล รวมถึงเข้ามาดูการทำงานที่บริษัทด้วย น็อตกองสลากพลัสประกาศเล่นการเมืองแก้ปัญหาหวย ตำรวจสนธิกำลังหลายหน่วยงานนำหมายค้นเข้าตรวจสอบบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัด หรือกองสลากพลัส เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานและพิสูจน์ทราบการกระทำความผิด ขณะที่น็อตกองสลากพลัสแถลงข่าว ประกาศ ตั้งพรรคการเมือง บอกว่าจะเล่นการเมืองเพื่อเข้าไปแก้ปัญหาลอตเตอรี่แพง เมื่อวันที่ 16 มกราคม นายพันธวัฒน์ นาควิสุทธิ์ CEO ของกองสลากพลัสแถลงข่าวเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาบอกว่า ตอนนี้ตั้งพรรคการเมืองแล้ว ชื่อพรรคว่าเปลี่ยน พร้อมระบุว่าจะเข้าไปแก้ไขปัญหาลอตเตอรี่แพง นอกจากนี้ยังบอกว่าคิดไว้นานแล้ว ตั้งแต่กลางปี 65 แล้ว ส่วนตอนนี้อยู่ระหว่างรอกกต.ประชุมรับรองพรรคการเมือง ซึ่งหลังจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.รับรองพรรคแล้ว จะเปิดรับสมัครสมาชิกต่อไป พลตำรวจโทประจวบวงศ์สุขผู้ช่วยผบ.ตร.บอกว่า เป็นเพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ร้องเรียนมาว่ามีการขายลอตเตอรี่เกินราคา จึงเข้าตรวจสอบ ขณะที่พันโทหนุน สันสนาคม ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลลงพื้นที่มาด้วย ย้ำว่าการขายลอตเตอรี่ของกองสลากพลัสที่บอกว่าขาย 80 บาททุกใบ แต่มีค่าบริการ เป็นการเลี่ยงบาลีเพราะแค่ต้นทุนลอตเตอรี่1ใบ ก็เกิน 80 บาทแล้ว นอกจากนี้ยังบอกว่าการขายลอตเตอรี่ออนไลน์ไม่สามารถป้องกันการซื้อจากเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีได้ จึงถือว่าเข้าข่ายความผิดสำหรับการบุกค้นกองสลากพลัสในวันนี้ยังมีการตรวจดูระบบและเก็บข้อมูลลอตเตอรี่ในระบบทั้ง 11 ล้านใบ งวดที่จะออกวันพรุ่งนี้ โดยตำรวจระบุว่าจะรอดูว่ามีลอตเตอรี่จริงทุกใบหรือไม่ รวมถึงจะเก็บข้อมูลคนที่เอาสลากมาขายต่อให้กองสลากพลัสด้วย ประเด็นกองสลากพลัสวันนี้ยังมีอีกหลายแง่มุม โดยเฉพาะกรณีที่นายสันทนะออกมาแฉว่ามีหลักฐานว่าน็อตกองสลากพลัสเชื่อมโยงเครือข่ายสีเทาอีกหลาย